ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีลูกไม้สวยๆแล้วอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะห้านิ้วทุกกระถางเนาะนี่นะคะห้านิ้วทุกกระถางเลยนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้นะคะใบใบแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะคะป้าแมวรับรองเลยนะแข็งแรงทุกต้นนะคะแข็งแรงทุกต้นเลยใบเขาแข็งแรงแล้วก็ออกด่างเหมือนลายปลาคาร์ฟทุกต้นเลยนะคะเป็นลูกเจ้าปอแก้วเจ้าวัง เอฟ ซี ฟังดีๆนะคะเป็นลูกเจ้าปอแก้วเจ้าวังเทพจุตินะคะแล้วก็ ฉัตรชินกรนะคะทั้งหมด มี ค่ะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี มาผสมกันนะคะมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะคะนี่นะคะแบบนี้ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ลูกเจ้าปอแก้วเทพจุติ เจ้าวังนะคะ โอ้สวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ เอฟ ซี อันนี้มันเป็นใบไม้นะคะข้างในนี่นะไม่ใช่อะไรนะ ใบเป็นเป็นใบพวกช้ำฉาจ้ะนะคะเนี่ย เป็นใบช้ำฉาแต่ ในนี้กระถางนี้น่าจะมี ที่ป้าแมวหยิบนะคะกระถางนี้กระถางนี้นะคะ มีสี่ต้นนะคะ เอฟ ซี มีสี่ต้นเลยนะนี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะ เจ้าปอแก้วเจ้าวังเทพจุติฉัตรชินกรนะคะ เอฟ ซี เป็นเกสรรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะป้าแมวพาบอกนะคะบางบางกระต้นบางกระถางเขาก็มีมาต้นเดียวแบบนี้นะนี่นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวไม่ได้ไปแยกไปรื้อนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ต้องไปแยกไปรื้อเขานะคะปล่อยแบบนี้เลยนะไม่ต้องไปรื้อเขาแยกกอเขานะคะ เอาให้เขาแข็งแรงแข็งแรงต้นใหญ่ๆเหมือนของป้าแมวก่อนนะคะคอย คอยคอยรื้อเอาลูกเขามาได้นะคะถ้ารื้อแบบนี้รากเขากระเทือนเขาอาจจะยุบได้นะคะนี่ป้าแมวบอกนะถ้า เอฟ ซี เอาบอนสีไปเลี้ยงแล้วอย่าเพิ่งไปรื้อนะคะป้าแมวบอกก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปรื้อนะ อย่าเพิ่งไปรื้ออยากอยากจะแยกเขาอยากจะแยกกอเขานะคะอย่าเพิ่งไปแยกนะให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนให้โตขึ้น นะคะเลี้ยงเขาไปก่อนหรือว่าจะเอาอบไว้ก่อนยิ่งอบยิ่งสวยนะคะ เอฟ ซี ค่ะต้นนี้นะคะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะที่ป้าแมวซื้อมานะคะที่แรกก็ใบเขียวหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ใบเขียวหมดเลยนะเวลาตอนนี้เขากัดมาเนี่ยดูสิสวยมากนะคะไก่แก้วมาลัยทองนะ นี่นะคะ นี่ไก่แก้วมาลัยทองค่ะ แล้วก็มีไก่แก้วสวรรค์อีกนะคะ เอฟ ซี อันนี้ไก่แก้วมาลัยทองจ้ะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะกัดเป็นแบบนี้เนี่ยสีแบบนี้เลยค่ะ ที่แรกก็จะกัดแบบนี้แต่ว่าป้าแมวมีลูกแบ่งปันนะคะมีอยู่กระถางเดียวนะอันนี้ให้ดูต้นแม่ก่อนนะคะ นี่นะไก่แก้วมาลัยทองกัดไปแล้วโตขึ้นไปแล้วเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วมาพูดถึงลูกไม้เลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยป้าแมวก็เลี้ยงลูกไม้แบบนี้นะคะเนี่ยโตมาเขาก็จะด่าง เป็นด่างสวยนะคะต้นนี้นะด่างสวย อ่าพูดถึงลูกเขาที่ติดกอเข้ามาเห็นไหมคะ เอฟ ซี ป้าแมวยัง เนี่ยต้นอย่างกระถางนี่ค่ะเห็นไหม เขามีลูกมาแบบนี้ป้าแมวก็ไม่ยังไม่แยกนะคะเนี่ยนะคะแม่เขามาเขาก็สวยนะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะต้นแม่เขาสวยนะคะ ป้าแมวยังไม่ได้แยกนะคะเพราะว่าให้เขาโตอีกหน่อยหนึ่งก่อนให้ลูกเขาโตอีกหน่อยหนึ่งก่อนแล้วแล้วเราถึงจะแยกลูกออกมานะคะถึงจะแยกออกมานะป้าแมวก็เป็นห่วง เอฟ ซี นะคะที่ ที่ป้าแมวทำ YouTube มาเนี่ยป้าแมวเป็นห่วงค่ะว่ากลัว เอฟ ซี จะไปแยกลูกเขาอย่าเพิ่งแยกนะคะเดี๋ยวให้เขาโตก่อนเราค่อยแยกเนาะ นี่นะคะต้นนี้คือฉัตรชินกรนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้คือฉัตรชินกรนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นต้นของฉัตรชินกรเป็นไม้ผ่าหัวมานะคะต้นนี้นะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นสีคุณปื้มนะคะ เอฟ ซี เป็นสีคุณปื้มจ้ะสีคุณปื้มนะคะป้าแมว นี่นะคะเขาก็ให้ ให้ลูกมาแล้วเนาะเนี่ยนะคะก็ยังยังไม่แยกตอนนี้แยกหน่อออกมาแล้วนะคะต้นนี้เป็นแยกหน่อนะคะสีคุณปื้มนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสีคุณปื้มมีแยกหน่อมาต้นหนึ่งและอีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ได้แยกหน่อถ้า เอฟ ซี จะแบ่งปันหน่อป้าแมวยินดีให้นะคะป้าแมวขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหน่อหนึ่งนะเป็นไม้แยกหน่อค่ะนี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะเนี่ยป้าแมวก็เลี้ยงมา หน้าหน้าแบบนี้บ้างนี่นะคะหน้าเขาเขียวแบบนี้ป้าแมวก็เลี้ยง เฮ้ยเลี้ยงอยากจะดูว่าโตขึ้นไปเขาจะกัดสียังไงเนี่ยนี่เขาก็เริ่มกัดสีออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงลูกไม้เลี้ยงใจเย็นๆนะคะ หน้ามันก็ไม่ได้สวยงามแต่ป้าแมวก็เลี้ยงขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้ดูคือเราเลี้ยงไปพร้อมๆกันค่ะเลี้ยงไปพร้อมๆกันนะคะ ใบแบบนี้เหมือนเขาจะร่วงเราก็เด็ดทิ้งไปเลย นะคะเด็ดทิ้งไปเลยรอเดี๋ยวรอรอหลอดใหม่เขาออกมาอีกนะคะตัดทิ้งไปเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เอฟ ซี ลูกของเขาอย่างเงี้ยมีลูกออกมาป้าแมวก็ยังไม่แยกนะคะเนี่ยนะ เนี่ยหลอดใหม่มาเขาก็สวยนะคะถึงใบเขาจะบิด ม้วนงอแต่เขาก็ให้ให้ ให้ลูกเราสวยเราก็ดูเนี่ยค่ะดูที่ลูกเขาออกมาหน้าตาไม่เหมือนแม่เลยเห็นไหมคะ เอฟ ซี หน้าตาไม่เหมือนแม่เลยนะคะ นะนี่ อันนี้ก็เป็นสีคุณปื้มอีกต้นหนึ่งนี่นะคะ สีคุณปื้ม เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูลูกไม้ป้าแมวนะคะว่า วันนี้ป้าแมวจัดส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี จัดส่งฟรีเนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยต้นเนี้ยต้นใหญ่ๆเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหมดูสิใบเขาดู เอฟ ซี ดูใบเขาแต่ละใบเห็นไหมคะเนี่ยใบไม่สวยเลยเนี่ยดูใบนี้ออกมาเนี่ยลายเหมือนปลาคาร์ฟเลยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนใบเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ดูดูดูทรงใบเขาสิคะเนี่ยนี่พอใบหลอดใบออกมา ลายเหมือนปลาคาร์ฟเลย นะคะ ป้าแมวก็เลี้ยงไว้ให้ดูเนี่ยนะคะหลอดใหม่ออกมาก็สวยเขาก็ด่าง ด่างสวยเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ด่าง ด่างไม่ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ ดูใบนี้ด่าง ใบนี้ออกมายังไม่ด่าง ค่ะ มันแล้วแต่ลูกไม้แล้วแต่ละสายพันธุ์เนาะเขาเล่น ลายเล่นสีกันไปเราต้องเลี้ยงใจเย็นๆหน่อยค่ะลูกไม้นะคะ เอฟ ซี นะคะเนี่ยนะ ต้นนี้ดูสิออกมาเขาก็เป็นด่าง จากเลี้ยงมาเป็นพื้นธรรมดา พื้นธรรมดา เนี่ยโตมาเขาเป็นด่างลายปลาคาร์ฟไปเลยค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวพาชมลูกไม้นะ เนี่ยสวยๆ ค่ะเดี๋ยวไปดูไปดูกันค่ะว่ามีลูกไม้อะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นต้นของเทพ เดี๋ยวป้าแมวอ่านก่อนเดี๋ยวฝึกอ่านชื่อผิดเทพคีรีนะคะ เอฟ ซี เทพคีรีนะคะนี่ เขาดูสิสีเขาใบใบพื้นเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเขาโตไปเขาจะกัดสีมากกว่านี้เขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะแต่กาบใบเขามาสวยมากนะคะนี่นะคะเทพคีรีนะคะ เอฟ ซี เนี่ยดูสิคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนกาบลูกไม้ เนี่ยจากเขียวๆโตมาเขากลายเป็นด่างแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมคะป้าแมวก็เลี้ยงให้ดูแต่ว่าเลี้ยงบอนกาบก็เลี้ยงใจเย็นนิดนึงเนี่ยใหญ่แบบเนี้ยคือเอาออกนอกตู้ได้แล้วนะคะนี่ป้าแมวต้องการดอกเขาก็เลยอบไว้ก่อน เพราะอยากได้ดอกเขามาผสมเกสรกันนะคะ เอฟ ซี นี่ป้าแมวถ้าอยากได้ดอกก็เอาไว้ในตู้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะไอการผสมดอกอ่ะ เราไม่ต้องมีอะไรมากมายค่ะ เอฟ ซี อ่ะพูดถึงการผสมดอก เราก็ปาดออกนี่ป้าแมวผสมไม่ทัน บางบางต้นมันหน้าร้อนเขาก็จะไม่ให้เกสรนะคะถ้าเรามีเกสรเราก็ปาดปาดเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้เรายังผสมได้นะคะถ้ามีเกสรนะยังผสมได้นะคะตอนนี้นะปาดออกไปเลยค่ะเราเชื่อมั่น ในตัวเราค่ะปาดเหมือนตามที่ครูครูทุกท่านใน YouTube สอนนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะปาดกระเปาะออกออกไปเลยแล้วเราก็เอาเกสรอะมาแต้มนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเมย์จะทำให้ดูนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าแมวผสมไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ไอ อัดวิดีโอไว้เลยนะ ค่ะเราเชื่อมั่นในตัวเราว่า ลองผิดลองถูกไม่เป็นไรถือว่าเราก็ได้รู้จากเรียนรู้จากเกสรดอกไม้นะคะป้าแมวก็ไม่ได้เป็นหรอกค่ะ ป้าแมวก็ไม่เป็นป้าแมวก็ไม่เก่งป้าแมวก็ดูใน YouTube แล้วเมื่อในเมื่อของดอกของเรามีแล้วเราต้องการอยากได้เกสรเราก็ผสมค่ะก็ตัดเหมือนอย่างที่ครูเขาบอกนะคะตัดเดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวจะทำให้ดูอันนี้มันเดี๋ยวรอรอรอดอกอีกอีกสองต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีสวยๆของป้าแมวเลยจ้ะ ป้าแมวก็ได้ผสมไปแล้วค่ะ เอฟ ซี จะติดไม่ติดเรายังไม่รู้เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อถ้าติดตรงนี้มันก็จะดำดำขึ้นเป่งขึ้นนะคะก้านก้านเขาก็จะไม่ก้านเขาก็จะไม่เหี่ยวลงเขาก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้ถ้าเขาดำเป่งขึ้นเราก็ ดูสักเจ็ดวันแล้วเราก็เอาถุงถุงมาครอบเขาไว้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ป้าแมวเพิ่งผสมเมื่อวานนี้นะได้ไปสองดอกเมื่อวานนี้ เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าตัวนี้เขาไม่ยุบ แสดงว่าติดเจ็ดวันนะคะ เอฟ ซี เจ็ดวันนะ นี่นะคะป้าแมวก็ได้ผสมไปแล้วอันนี้ที่ว่าถามว่าทำไมไม่ผสมให้ดู คือผสมก็วันนี้ก็วันคนเดียวเนาะนี่เดี๋ยวรอดอกนี้ นี่นะคะเขาก็ให้ดอกมาแบบเนี้ย เนี่ยรอดอกนี้อีกนะคะเดี๋ยวมีมีมีเกสรแล้วจะมาผสมกันให้ดู ค่ะวันนี้ป้าแมวจัดส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวจัดส่งฟรีค่ะค่ะนี่นะคะเบอร์โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ จัดส่งฟรีนะคะวันนี้ลูกไม้เป็นเฟนฟอร์มกอนะคะ บางต้นก็เป็นกระถางเดียวแบบนี้นะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางละ สองร้อยนะคะ เอฟ ซี สองร้อยนะคะจัดส่งฟรีนะคะจัดส่งฟรีจ้ะ เอฟ ซี เลือกหน้าได้เลยนะคะเอาแบบไหนนะคะนี่นะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะ นี่นะคะหยิบทีละกระถางทีละถาดนะคะ นี่กระถาดกลางนะนี่นะคะ เอฟ ซี หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ รับรองว่าต้นเขาแข็งแรงทุกต้นนะคะไม่ได้อ่อนเปาะแปะนะคะไม่อ่อนนะคะนี่แข็งแรงแล้ว ไม้ราคานี้เอาออกมาขายราคานี้แข็งแรงแล้วนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ แล้วแต่ลูกไม้เขาจะ แตกกอแบบไหนเนาะอันนี้มีต้นเดียวนะจ๊ะย้ำใหม่อ่ะนี่มีต้นเดียวนะ นะคะส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ของฉัตรชินกรนะคะ เอฟ ซี มีสามกระถางจ้ะ นี่นะคะฉัตรชินกรนะคะอันนี้ มีสามกระถางค่ะอันนี้มาก็มีติดมาด่างแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ติดด่างแบบนี้ค่ะนี่นะ ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปแบบไหนอีกเลยนะคะต้นนี้นะมีต้นเดียวจ้ะ ส่วนวนมาด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็มี ได้ถึงสามสามต้นหรือเปล่าน่าจะสามต้นนะคะนี่นะ นี่นะคะเขาจะเป็นแบบนี้นะ นะคะ มาต้นนี้ต่อเสร็จแล้วมาต้นนี้นะคะนี่ดูทรงใบเขา แบบนี้ค่ะสวยนะคะต้นนี้สวยมากเลย ค่ะเรามาต้นนี้ค่ะ ด่างเหมือนปลาคาร์ฟเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะนี่นะ ส่งให้ฟรีนะคะสองต้นก็ส่งฟรีต้นต้นเดียวก็ส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ไม่จำเป็นต้องซื้อสองต้นสามต้นแล้วแต่ เอฟ ซี จะซื้อกี่ต้นคือส่งฟรี นะคะรายการส่งฟรีนะคะวันนี้นะ อ่า ดูช้าๆกันนะคะ นี่นะคะ มาต้นนี้ค่ะต้นนี้ใหญ่สวยเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ ด่างแบบนี้นะคะ มีต้นเดียวจ้ะ อ่าต้นนี้เขาก็มีลูกลูกติดมานะคะนี่นะคะนี่ด่างแบบนี้จ้ะ มีสองต้นนะคะสองต้นจ้ะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นสองต้นนะคะสองต้นหรือสามต้นไม่แน่ใจเนาะ นี่นะคะ ค่ะแล้วก็มาต้นนี้จ้ะ นี่นะคะต้นนี้ยิ่งสวยนะคะนี่กลางใบ แด ด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะต้นนี้สวยมากนะคะ เอฟ ซี สวยจริงๆ นี่นะคะวันนี้เป็นรายการส่งฟรีนะคะต้นเดียวก็ส่งฟรีนะคะป้าแมวขายส่งฟรีให้วันนี้ไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ซื้อต้นเดียวคือสองร้อยส่งให้ฟรีนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นอีกนะจ๊ะ ค่ะมาด้านนี้เป็นบอนกาบนะคะ เอฟ ซี เป็นบอนกาบนะคะราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะมีอยู่สามกระถางนะคะราศีพฤษภนะคะส่งฟรีค่ะนี่นะคะส่งฟรีนะคะ แล้วก็มาบอนกาบ บานชื่นนะคะบานชื่นนะคะบานชื่นเนี่ยเขาจะมี ลักษณะสังเกตอยู่ที่ อ่า กาบเขาจะแดงแล้วโตขึ้นไปใบเขาจะสวยมากนะคะบานชื่นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะมีอยู่สามกระถาง แล้วบอนกาบพรหมณีใช่ไหมถ้าไม่ผิด พรมณีพรมณีนะคะพรมณีโตไปเขาจะสวยมากนะคะมีกระถางเดียวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะวันแล้วก็ป้าแมวเอานพเก้าวันนี้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีอยู่สองกระถางนะคะนพเก้าไซส์ใหญ่นะคะด่างสวยแบบนี้เลยนะคะนะ ค่ะ แล้วก็ไก่นี่มาถึงไก่แล้วจ้ะ อ่าต้นนี้ไม่ใช่ไก่แก้วมาลัยทองนะคะต้นนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์ค่ะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทจ้ะส่งให้ฟรีนะคะมีอยู่แค่ ห้ากระถางค่ะ เอฟ ซี ห้ากระถางนะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่นะร้อยห้าสิบบาท <coughs> บุรุษสวรรค์ยิ่งโตเขายิ่งสวยนะคะ มีมาสองกระถางค่ะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะบุรุษสวรรค์นะคะมีมาสองกระถางจ้ะ ค่ะมาด้านนี้ถึงด้านนี้แล้วนะคะอัปสรสวรรค์ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะกระถางเดียวก็ส่งฟรีนะคะ อัปสรสวรรค์มีมาให้ห้ากระถางค่ะ ชายชน ชายชนนี่นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะในกระถางมีสองต้นจ้ะ พรหมพิมานมีมาสองกระถางนะคะ พรหมพิมานกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะพรหมพิมานนะคะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ ต้นนี้ผ่านก่อนนะลืมชื่อถ้า เอฟ ซี จะซื้อก็ซื้อนะคะรับหนึ่งร้อยบาทแต่ไม้เป็นไม้มีชื่อ มันเพชรอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ค่ะแล้วมาด้านนี้นะคะ ต้นนี้สีเบญจรงค์นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เกาะเกล็ดด่างแบบนี้นะคะสามใบด่างมาแล้วนะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ชมพูทวีปหลุดจองนะคะ เอฟ ซี ชมพูทวีปหลุดจองในกระถางมีสองต้นนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ บอนใบหอกนะคะ บอนใบหอก ใบหอกแดงสวยแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วนางรากสดต้นนี้หลุดจองนะคะ ในกระถางมีสองต้นนะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ในกระถางมีสองต้นค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆ ประมาณนี้เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูไก่แก้วมาลัยเอไก่แก้วมาลัยทองมีอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ด้านนี้เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ เอฟ ซี ไก่แก้วสวรรค์จ้ะ ไก่แก้วมาลัยทองนี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ป้าแมวขายให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองมีอยู่กระถางเดียวจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี โตขึ้นไปจะกัดสีแบบที่ป้าแมวให้ดูนะคะ ต้นนี้เป็นต้นไก่ต้นแม่ของไก่แก้วสวรรค์นะคะ นี่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์เป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆ บ้านป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขกับบอนสีนะคะ วันนี้เขาว่าลมฟ้าลมฝนจะมาทางเพชรบูรณ์เดี๋ยวป้าแมวก็ต้องรีบรีบเก็บ เก็บบอนสีสวยๆก่อนนะคะ เอฟ ซี เป็นห่วงและรักเขามากเนาะแล้วเก็บสิ่งของของเราที่มันสำคัญสำคัญไว้นะคะ บ้าน เอฟ ซี ฝนตกไหม นะคะ ทักทายป้าแมวมาบ้างนะ โอ้ต้นนี้มันแปลกๆค่ะ ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้ะ